โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีมนะครับ ก็จะมาสรุปนะครับ อาการของ iPad สองตัวนี้ นะครับ ก็คือตัวนี้ iPad Air สี่ ทั้งคู่เลยนะครับ เปิดไม่ติด นะครับ เปิดไม่ติดก็เลยจะมาอธิบายนะครับ การทำงานของไอ้การแก้เสียของสองตัวนี้ให้ฟังนะครับ นะครับ เป็นการแก้ ครับ เฉพาะรุ่นนะครับของสองตัวนี้ นะครับ นะครับ คือเปิดไม่ติด อ่ะ ให้เปิดไปดูวงจรกันหน่อยครับ นะครับ นี่คือวงจรของเขานะครับ เป็นเป็นบอร์ดของเขานะครับ iPad Air สี่ นะครับ อ่า เอาตัว ตัวนี้ก่อนละกัน นะครับ ตัวที่เป็นตัวใส่ซิม นะครับ ตัวที่เป็นตัวใส่ซิมนะครับ จุดเสียที่ผมเจอนะครับ ก็เจอแบบนี้เลยครับ นะครับ พอวัดไฟปุ๊บนะครับ ก็เจอ เอ่อ สภาวะ ตัวนี้ อ่า นี่เป็น Facebook ผมนะครับ อาจารย์เจี๊ยบนะครับ ครับอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีมนะครับ รับซ่อม iPhone iPad ทั่วประเทศไทยนะครับ อ่า ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ พอยกมาปุ๊บ นะครับ พอผมเช็คลายนะครับ มันเป็นลายไฟ เอ่อ แหล่งตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ช็อต นะครับ ช็อตไหม้เลยนะครับ ก็คือ เอ่อ ไฟลุกเลยนะครับ ไฟลุกเลยนะครับ นะครับ ก็คือเกิดการไหม้จะเป็นไฟลุกเลยนะครับ แล้วก็สภาพเม็ดนะครับ พอเราเกลี่ยออกนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะ พอเรายกเม็ดขึ้นมาหงายท้องมานะ พอทำความสะอาดเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือ ไหม้เกรียมครับ ก็คือเม็ด power ตัวนี้นะครับ จะใช้ไม่ได้ละ นะครับ ก็เลยต้องสั่งเม็ดใหม่นะครับ สั่งเม็ดใหม่ แต่ ประเด็นนะครับ ก็คือเวลาที่ เอ่อ เม็ดมัน มันเสียไปแล้วนะครับ แต่เราทำการวัดลายไฟนะครับ ของ ของเขาอะนะครับ ของเขาอะนะครับ ก็ยังช็อตอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะแก้ด้วยการที่การ เอ่อ จ่ายไฟเข้าไปตำแหน่งตรงนี้นะครับ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้น่าเป็นไฟประมาณ น่าจะวงจรลายเส้นเขาไม่มีนะครับ นะครับ น่าเป็นไฟประมาณหนึ่ง หนึ่งโวลต์กว่าๆนะครับ หนึ่งจุดแปด หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจจริงๆตรงนี้เพราะว่าวงจรลายเส้นไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะกระแทกไฟในสิ่งที่คุณไม่รู้อะนะครับ ให้เริ่มจาก สัก หนึ่งจุดสอง โวลต์ หนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วกระแทกไฟเข้าไป นะครับ หนึ่ง โวลต์ไม่ร้อน สอง เอ่อ หนึ่งจุดสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า โวลต์ แปด โวลต์นะครับ จนกว่าแอมป์ของ supply นะครับจะ สูงนิดนึงนะครับ แล้วลองจับดูนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับก็คือ เอ่อ C เม็ดนี้ นะครับ เม็ดนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ เกิดการช็อตนะครับเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้เลยนะครับครับ เกิดการช็อตที่เม็ดนี้นะครับ ก็เอา C ออก นะครับ เอา C ออกก็นะครับ หายช็อตนะครับ วัดตัวนี้ก็หายช็อตเลย นะครับ วัดลายเนี่ยหายช็อตเลยมีค่า reverse กลับมานะครับ ที่เกิดจากเม็ด NAND นะครับ เป็นค่า reverse bias ที่เกิดจากเม็ด NAND นะครับ วัดแบบ reverse ระยะไดโอดเนาะนะครับ จากการนะครับสั่ง power เม็ดใหม่นะครับ มาเปลี่ยน นะครับ วางลงไปเปิดติดนะครับ ใช้ได้ปกติใช้ได้เลย เปิดติดแล้วนะครับแต่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ นะครับ ก็ เกิดอาการนะครับ touch screen ไม่ได้ นะครับ touch screen ไม่ได้นะครับนะครับ ซึ่งบอร์ดเนี้ยจริงๆแล้วเป็นบอร์ดที่ มีคนซ่อมมาก่อนหน้าผมแล้วนะครับนะครับ ก็ เป็น เป็นช่างซ่อมมาก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่ไม่จบนะครับ แก้ไม่ได้นะครับ เจ้าของก็เลยเอาคืน นะครับ แล้วก็ส่งมาให้ผมซ่อม นะครับ ผมก็แก้ได้ติดละนะครับ แต่ touch screen ไม่ได้นะครับ ซึ่งระบบ touch screen เขาอยู่บนตรงนี้ นะครับ รู้ได้ไงว่าเป็นระบบ touch screen นะครับ ถ้าคุณมองจากระบบจอภาพนะครับนะครับ นะครับ touch screen นะครับ จะมาตรงขาซ็อกเก็ตตัวนี้ เมื่อทำการกดเนี่ยนะครับ คุณก็จะเห็นขานะครับ มันวิ่งมาเห็นไหมครับ เห็นไหม วิ่งที่สองเป็นที่ตลอดเลยนะครับ แสดงว่าอะไรครับ อันนี้เป็นซ็อกเก็ต touch screen ครับ เมื่อเจอปุ๊บนะครับ เจอตำแหน่งขาซ็อกเก็ตก็กดดูพิมพ์เขียวจะพาคุณมาตรงนี้ แสดงว่า ไอ ซี ตัวนี้เป็นเรื่องของ touch screen นะครับ ส่วน ไอ ซี ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของระบบภาพนะครับ ระบบภาพนะครับ ภาพติดแล้ว เราไม่ต้องยุ่งกับมัน แต่ทำไม่ได้ก็มายุ่งแค่ตรงนี้พอนะครับ ผมก็ทำการวัดนะครับ วัดนะครับ วัดขาก่อนเลยนะครับ วัดขาก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ โอ แอล นะประเด็นก็คืออะไรครับ ช็อตนะครับ ที่ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ ครับ ซึ่งระบบนั้นจะเป็นไฟข้ามมานี่เห็นไหมครับ ไฟข้ามมานะครับ นะครับ ออกมาจาก ไอ ซี น่าจะเป็น ไอ ซี ชุดนี้บริเวณตรงนี้นะครับ ครับ แถวนี้หมดเลยนะครับ ที่เป็น ไอ ซี ครับนี่เป็น ไอ ซี นะครับตรงนี้เป็น ไอ ซี วางอยู่ ครับก็ทำงานร่วมกันแถวนี้นะครับ ระบบ นะครับตรงนี้ นะครับช็อตนะครับ ทำการจ่ายไฟลงไป นะครับ ก็เจอตัวนี้ช็อตอีกนะครับ โอ้ยโทษที อีกตัวหนึ่งนะครับ อธิบายผิดละนะครับ เจอฝั่งนี้ช็อต นะครับ อ่า ฝั่งนี้ช็อตนะครับ ฝั่งนี้ช็อต โทษทีนะครับ ผมอธิบายผิดละนะครับ พอดีลืม นั่นเป็นอีกตัวหนึ่ง อีกรุ่น อีกเครื่องหนึ่ง นะครับ ช็อตตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราก็มองว่าเป็นที่ ไอ ซี ช็อตหรือเปล่าครับ ก็ทำการจ่ายไฟลงไปตรงนี้นะครับ ส่วนที่เจอคือ นะครับ เป็นที่ C นะครับ เม็ดแถวนี้แหละนะครับ เม็ดเนี่ยนะครับ ร้อนนะครับ ซึ่งไฟตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไฟกี่โวลต์ ไม่มีกำหนดก็จ่ายเข้าไปเหมือนเดิม ก็เริ่มจากหนึ่งโวลต์ สองโวลต์ สามโวลต์นะครับ จนร้อนนะครับ เกิดการร้อนที่ C แถวนี้ มันไม่ได้ไม่ได้จะไม่ผิดนะครับ ทำการดีดออกนะครับ ดีดออกนะครับ แล้วก็ ความจริงแล้วผมแยก ผมเอา R ตัวนี้ออกด้วยนะครับ นะครับ ทำการแยกไฟสองฝั่งเนี่ยนะครับ ออกจากกัน นะครับ เอา R มันเป็น R นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น R นะครับ จะเอาให้ดูไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ขออนุญาต อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดถอดจอออกก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต แกะรื้อเครื่องสองตัวนี้ก่อนนะ นะครับ ซ่อมเดียวสองตัวเลย มันก็จะ งงๆนิดๆว่าซ่อมพร้อมกันทั้งคู่นะครับ มันก็เลยจะงงๆนิดๆนะ ต้องขออภัยจริงๆ ขออนุญาตเก็บ อ่า เก็บจอก่อน โอเค อ่า ไม่ใช่บอร์ดนี้ นี่บอร์ดนี้ ทัชไม่ได้ ทัชไม่ได้นะครับ ทัชไม่ได้นะครับ ทำเสร็จทัชไม่ได้ครับ เปิดติดนะครับ แต่ทัชไม่ได้ อ่า ตัวนี้บอร์ดนี้แหละ ใช่ โอเค อ่า บอร์ดนี้ครับ ทีละบอร์ดนะครับ ทีละบอร์ด นะครับ ตำแหน่งที่เจอก็เป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ เอาให้ดูก่อน ครับ นี่คือตำแหน่งของ เม็ดที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ก็คือเม็ดทัชสกรีนสองเม็ดนะครับ คุณต้องแยกนะครับ คุณต้องแยก R ตัวนี้ออกนะครับ นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าไฟฝั่งไหนที่ช็อต นะครับ พอผมจิ้มปุ๊บฝั่งนี้มันยังช็อตอยู่ ปี๊ด ฝั่งนี้หายช็อตนะครับ ฝั่งนี้หายช็อต นะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ เอ้า โทษที เอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ ยก ยก R ออกนะครับ จิ้มดูว่าฝั่งไหนช็อตนะครับ นะครับฝั่งไหนช็อต ถ้า ฝั่งนี้ช็อตนะครับ ก็จะเป็นของโซนนี้ นะครับ แต่ถ้าฝั่งนี้ช็อตนะครับ ก็จะเป็นของอะไรครับ ของโซนนี้นะครับ ผมเจอฝั่งตรงนี้ช็อต ผมเลยกระแทกไฟเข้าไปแล้วเจอ C ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ร้อน อ่ะ เปิดเลย เปิดกล้องให้ดูหน่อย อ่านะครับ ร้อนนะครับ อ่า อ่า ตรงนี้นะครับ ข้างๆเขาเนี่ย นะครับ นะครับ ช็อตนะครับ พอออกปุ๊บวัดค่า reverse ก็หายช็อตนะครับ นี่เขาทำมาก่อนหน้าผมแล้วนะ นี่เขาทำมาก่อนแล้วนะครับ ต้อง ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่างทำมาก่อนหน้าผมแล้วนะครับ เขาก็พยายามจะไล่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่เขาหาตำแหน่งไม่เจอนะครับ เปิดติดนะครับ เขาผมก็มาซ่อมเปิดติดก่อน พอเปิดติดเสร็จก็มาเจอ touch screen คือสภาพแบบนี้มันหมดแล้วนะครับ มันก็มันจะไปตัด ก็ยังดีที่ยังฟื้นมาได้ครับ ก็สภาพก็ประมาณนี้นะครับ มาหาผมก็สภาพประมาณนี้นะครับ นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็เอาออกนะครับ เอาก็ลองนะครับ ลองแล้วก็ทัชได้ปกติ นะครับ ทัชได้ปกติ เอ๊ะ เอ่อ โทษทีนะ เอาใหม่ <laughs> เอ่อ มันมีสองบอร์ดไง มันมีสองบอร์ด บอร์ดนี้กับบอร์ดนี้ เดี๋ยวๆ มันต้อง มันต้องนั่งนึกทีละบอร์ดนะ เอ่อ ถ้า touch screen ไม่เดินก็แก้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาทีละบอร์ดดีกว่า อ่ะ เอาบอร์ดนี้ต้องเห็นหน้างานอย่างเงี้ยจำได้ โทษที เอ่อ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ต่างหากนะครับ ที่เป็นลาย ลาย สามจุดศูนย์ หรือลาย ลายแนนช็อตนะครับ ตัวนี้บอร์ดตัวนี้นะ นะครับ ก็ จะเห็น C ตรงนี้ที่ผมตัดออก มันมีสองตัวนะ อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ C ตัวเนี้ยนะครับที่มันช็อต แอปไปไหนวะ อ่า นะครับ ตรงนี้จะช็อตนะครับ แล้วก็วิ่งมานะครับ ไฟจะจ่ายออกมาผ่าน L แล้วก็ผ่าน C กองไฟนะครับ C ตัวนี้ช็อต ตัวนี้ช็อต เห็นไหมครับ ตัวนี้ช็อตนะครับ พอเปิด ติด นะครับ ก็ทัชไม่ได้ด้วยนะครับ ทัชไม่ได้ด้วย ตัวนี้ก็ทัชไม่ได้ เพราะว่าเขาเอา R ตัวนี้ออกไปนะครับ ผมเลยต้องหา R ที่มีค่าเท่ากันมาใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า โอเคนะ นะครับ ก็กลายเป็นทัชได้ปกตินะครับ ทัชได้ปกตินะครับ ตัวนี้คือจบที่ติดปุ๊บนะครับ ทัชไม่ได้นะครับ ไปที่ R ตัวนี้นะครับ เขาเอาออกนะครับ มันก็เลยทัชไม่ได้นะครับ ก็ใส่ R ลงไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ มาอีกบอร์ดหนึ่งครับ บอร์ดตัวนี้นะบอร์ดที่ว่าเนี่ยนะครับ ช็อตหลายจุดเหลือเกินบอร์ดเนี้ยบอร์ดเนี้ยนะบอร์ดเนี้ยที่ที่บอกว่าอ่าทัชไม่ได้ด้วยนะครับ เปิดติดทัชไม่ได้ด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มกันนะครับ ตั้งแต่นี่ผมยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ยังต้องทำความสะอาดนิดนึงด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเศษตะกั่วอยู่เพียบเลย ต้องล้างให้เอี่ยมกว่านี้หน่อยนะครับ อาการตัวนี้คือเปิดไม่ติดเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับ มันจะพอเรากดเสียบสายชาร์จครับ ตรงนี้มันจะร้อน แต่ตรงนี้นะครับ มันจะร้อนนะครับ ฟูออกมาเลย แล้วก็ฟูเลยผม เอ้ย เม็ด ไอ ซี เม็ด power shot หรือเปล่า ก็ทำการยก power ขึ้นนะครับ นะครับ แล้วก็วัดนะครับ คือมันมันร้อนตรงนี้อ้าว ภาพหายไปไหนเนี่ย อ่า โทษที โอเค ครับ นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันร้อนนะครับ มันช็อตฟู่ไปตรงนี้เลย ตรงนี้ ไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยนะครับ ยกเม็ดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการวัดนะครับ ตำแหน่งสองตำแหน่งนี้นะครับ ว่าช็อตไหมนะครับ มันก็ไม่ช็อตนะครับ หงายเม็ด ไอ ซี นะครับ ทำการหงายเม็ด ไอ ซี ขึ้นมานะครับ แล้วก็วัดนะครับ มันก็ไม่ช็อตนะครับ นะครับ แต่นะครับ มัน แล้วก็ผมก็เลยวาง ไอ ซี เม็ดใหม่ลงไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือร้อนเหมือนเดิมเม็ดใหม่นะครับ A นะครับ เราเลยต้องไล่ต่อนะครับ ก็คือนะครับ ผมเช็คแล้วว่าสองลายนี้มันเป็นเรื่องของไฟนะครับ น่าจะเป็นไฟระบบภาพนะครับ อาจจะเป็น backlight นะครับ น่าจะเป็น backlight driver นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ นะครับ เสียหาย ทั้งคู่วิ่งมานะครับ ซึ่งจะใช้ L สองตัวในการปั่นนะครับ นะครับ ก็คล้ายๆกับของ iPhone รุ่นอื่นๆนะครับ ที่มี L สองตัวนะครับ ในการสร้างนะครับ เป็นไฟ ไฟ backlight หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นไฟน่าจะเป็นไฟเซลฟี่หน้าจอหนึ่งอันครับนะครับ มีปัญหา นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นมันจะมีไดโอดวางขวางอยู่ มันวางมีไดโอดวางวางวางลำดับอยู่ ตัวสีไม่ได้วางขวาง นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอะครับ ไดโอดสองตัวนี้นะครับ ถูกเปลี่ยนแล้ว ผมเปลี่ยนเอง ผมเปลี่ยนเองครับจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ ของ ของตัวนึงจะเป็นผมเตรียมไว้ให้ดูแล้วนะครับ ผมตัดผมตัดทิ้งไว้ให้ให้คุณดูละ เพิ่มเลย ตัดให้คุณดูเลยนะว่ามันมันไม่เหมือนกัน ครับไม่เหมือนกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่า ไอไอไดโอดของเบอร์นี้ผมไม่มีของ นะผมเลยใช้ไดโอดนะครับของรุ่น iPhone สิบเอ็ด นะครับได้เหมือนกัน นะครับ เพราะว่ามันทำงานเหมือนกันนะครับไดโอดมันทำงานเหมือนกันก็ใส่ด้วยกันได้ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ผมทำการนะครับ ยกไดโอดออกมาทีละเม็ด นะครับนะครับ ทำการวัดไดโอดนะครับ นะครับ เม็ดแรกเม็ดนี้ก่อน ยกมาปุ๊บนะครับเป็นมันเป็น L จาก L ตัวใหญ่ นะครับ มันขาดครับ นะครับไดโอดมันขาดก็คือเม็ดเนี้ยนะครับ ผมเอาไว้ละ แต่ผมยกมาสองเม็ดเลยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนคู่เลยนะครับ ใช้ของชุด iPhone สิบเอ็ด ใส่แทนเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มผมจะวัดให้ดูนะ วัดคือจะได้เพื่อนๆจะได้เห็น ความแตกต่าง กันไปเลย นะครับ นะครับว่าเม็ดดีเม็ดเสียของไดโอดนะครับ มันวัดไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เรียนรู้มันจะวัดไม่ยาก นะครับ โอเค นะครับ ผมจะจิ้มให้ดูนะครับ นะครับ ซึ่งไดโอดจริงๆแล้วครับ มันจะวัดนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ฝั่งขา A node นะครับ ก็จะมีลักษณะไม่มีแถบนะครับ ฝั่ง K node จะมีแถบ ฝั่งนี้จะมีแถบ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นแถบไหมครับ เนี่ยเนี่ยแถบ เห็นไหมครับ เนี่ยแถบ เนี่ยแถบ ฝั่ง ฝั่งแถบจะเป็นฝั่งคาโทด อ่า เห็นไหมครับ แถบ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นคือนะครับ ไฟจะวิ่งผ่านจาก A node ไป อ่า คาโทดได้ แต่ไฟจะวิ่งผ่านจาก ขา K ไปขา A ไม่ได้นะครับ อ่า นะครับ ก็วัดดูนะครับ นี่คือสายแดงของผม สายแดงนะครับ สายแดงจิ้มก่อนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็สายดำจิ้มนะครับ ดูมิเตอร์ครับ มันต้อง โอ แอล นะครับ กับสายมันต้องมีค่านะครับ ครับแต่ไหมครับ มันไม่ขึ้นทั้งสองฝั่งเลยมันขาดเห็นไหมครับเห็นไหม ครับคราวนี้มาดูอีกเม็ดหนึ่งที่มันดี นะครับมันดี นะครับอ่านะครับ มันดีนะครับก็ จิ้มนะครับ มันมีค่า สองจุดศูนย์ นะครับแล้วกลับสาย นะครับ โอ แอล แบบเนี้ยเนี่ยเม็ดเนี้ยมันดีอยู่นะครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่รู้จะดีจริงหรือเปล่านะเพราะว่าค่ามันสูงจังเลย นะมันต้อง สองจุดศูนย์ นะ นะครับซึ่งจริงๆไดโอดมันควรได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆเองนะครับจริงๆแล้วผมก็คิดว่าเม็ดนี้น่าจะมีปัญหาด้วยนะครับ ครับค่ามันสูงเกินไปนะครับความต้านทานมันสูงเกินไป นะครับเห็นไหม ครับแต่ที่นี้ขาดชัวร์ นะครับ โอเคนะครับผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ สองเม็ดนี้ลงไป นะครับ นะครับหลังจากนั้นก็อะไรครับ เปิดติดขึ้นมาได้นะครับเปิดติดขึ้นมาได้นะครับแต่ทัชไม่ได้นะครับครั้งแรกก็ กลับมาที่ตำแหน่งที่ผมพูดเลยนะครับก็คือ บอร์ดตัวนี้ นะครับพอเปลี่ยนเสร็จใช่ไหมครับมันก็เปิดติดละแต่ทัชไม่ได้นะครับ ตอนนี้ไม่ร้อนละนะครับก็คือเปิดติดปกติเลยนะครับนะครับเพราะตอนแรกก็ร้อนฟูฟูฟูครับตรงนี้ นะครับ ร้อนฟูฟูนะครับ แต่ใส่อะไรเม็ดใหม่ไปแล้วแหละนะครับก็ไม่ยกแล้วแหละนะครับก็มาเช็คตัวชุด backlight driver นะครับวงจร buck ไอ้วงจร boost converter ตรงนี้ดูนะครับเรื่องของไดโอดเรียงกระแสนะครับผ่านจาก L เหนี่ยวนำขึ้นมาแล้วมีปัญหา นะครับทำการแก้ไขแก้ไขก็นะครับตรงนี้ก็ไม่ร้อนเปิดติดแล้วนะครับตอนนี้ภาพขึ้นละ นะครับมีแสงเรียบร้อยแต่ทัชไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้นะครับทำการวัดเรื่องระบบทัชนะครับเจอฝั่งนี้ที่ช็อต นะครับทำการยก L ยก R ออก R นี่มีค่าประมาณ สามจุดหก โอห์มนะทำการยก R ออกนะครับแล้วก็จิ้มฝั่งนี้ช็อต นะครับฝั่งนี้ก็ นะครับ ก็ตรงนี้นี่เองนะครับช็อต นะครับทำการค่อยๆจ่ายไฟลงไปนะครับจนเจอ C เป็นเนี้ยนะครับที่ช็อตนะครับ นะผมก็เอาออกให้ดูนะครับว่า C ไม่ได้ช็อตนะครับเดี๋ยวต้องใส่กลับนะครับนะใส่กลับเขาให้เหมือนเดิม นะครับ C ที่มีค่าเท่าๆกันนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ R กลับไปเหมือนเดิมแล้วลองเปิดเครื่องแล้ว touch ดูโอเคนะครับก็ touch ได้เป็นปกติก็ปิด job ไปนะครับเสียบสายชาร์จชาร์จได้เลยปกติ นะครับ นั่นคืออาการเสียของ iPad สอง ตัวนี้นะครับที่ผมเจอนะครับเรื่องของ ระบบไฟนะครับนะครับ power นะครับบอร์ดตัวเมื่อกี้นะครับที่ตัว ไดโอดเสียนะครับนะครับถ้าคุณเปลี่ยนนะครับกี่เม็ดกี่เม็ดมันก็จะร้อนตรงนี้นะครับไฟระบบเขาเนี่ยนะครับมันจะ เกิดการนะครับไปต่อไม่ได้นะครับ L เหนี่ยวนำแต่ไฟเลยครับ R เนี้ยไอ้ไดโอดเนี่ยนะครับเกิดขาดนะครับเหนี่ยวนำปุ๊บนะครับปักนะครับนะนำปุ๊บออกมาไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้ปุ๊บตันนะครับย้อนเข้าเม็ดตรงนี้เลย มันเลยร้อนไงครับเข้าใจไหม นะครับมันก็เลยร้อนตรงนี้นะครับร้อนฟูฟูฟูเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเหนี่ยวนำแล้วไปไฟไปไม่ได้มันก็ย้อนกลับมาตรงนี้ นี่เกิดการนะครับเกิดความร้อนสะสมมันก็เกิดเกิดอะไรครับเหมือนกับมันช็อตนั่นเองแต่มันไม่ได้ช็อตเกิดจากการที่ L มันเหนี่ยวนำไฟแล้วมันไปต่อนะครับมันไม่สามารถข้ามไปฝั่ง คาโทดได้แล้ววิ่งออกไปจ่ายให้กับชุด หลอดไฟบนจอได้นะครับมันย้อนกลับเข้าเมตร power แทนมันก็เกิดจากการร้อนก็แค่นั้นเองนะครับเป็นระบบไฟง่ายๆนะครับของวงจร backlight driver นะครับ buck converter นะครับ โอเคนะครับก็ปิด job ไปสำหรับ iPad สอง ตัวนี้นะครับก็ ไอ้ iPad Air สี่โทษที นะครับซ่อมจนเบลอร์แล้วกูเนี่ย <laughs> แล้วเป็น iPad Air สี่ นะครับนะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเกี่ยวกับการฝึกไล่วงจร หรือการไล่ระบบนะครับนี่เป็นการแก้จุดเสียแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วระบบขั้นพื้นฐานการไล่ซ่อมขั้นพื้นฐานคุณต้องมีซะก่อน นะครับคุณต้องรู้ระบบไฟเบื้องต้นนะครับไฟหลักไฟเมน นะครับไฟ buck ไฟ audio นะครับแล้วก็การไล่วัดนะครับทำความเข้าใจ นะครับมันก็ ค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยมันก็จะมันก็สามารถที่จะผนึก ผนวกแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นอาการเสียที่เราทำการตรวจเช็คได้นั่นเอง นะครับส่วนท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับ iPad หรือ iPhone โทรศัพท์มือถือรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ครับอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีมนะครับผม นะครับ รับซ่อมทุกๆอาการเสียนะครับใครซ่อมไม่ได้แล้วก็แก้ไขไม่ขาดก็ลองส่งมาดูนะครับนะครับเผื่อจะซ่อมได้ครับบางเครื่องบางงานถ้าซ่อมมาแล้วมันจะยากแบบนี้นะครับมันจะไปยากกว่า แต่เราก็ไปตามระบบของผมนะครับไปตามระบบของวงจรการทำงานของวงจรแล้วก็ไล่ไประบบนะครับก็ลองดูได้นะครับลองดูแต่ถ้ามันเสียมากๆนะครับมันก็ไม่คุ้มที่จะซ่อมเงี้ยเราก็บอกอย่าซ่อมเลยนะครับก็พูดกันไปซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าเพราะบางทีมันเละแล้วนะครับมาก่อนมาถึงผมมันเละละนะครับผมก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีค่า ไอ ซี อ่าเม็ดหนึ่งก็นะครับหลายบาทนะครับค่าค่า ไอ ซี หลายเม็ดนะครับหลายบาทก็ มันเป็นต้นทุนการซ่อมนั่นแหละนะครับถ้ามันเปลี่ยนเยอะเกินมันจะเพลินเม็ดหนึ่งบางทีเม็ดละพันนะครับ นะครับเม็ดละพันเม็ดละเก้าร้อยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้ามันเจอสามเม็ดมันก็สามพันแล้ว <laughs> นะครับเจอสามจุดสี่จุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มละ นะครับแต่ต้องดูประเมินประเมินราคาของเครื่องก่อนว่ามันไหวไม่ไหวนะครับแล้วซ่อมไปมันจะ work ไม่ work นั่นคือเดี๋ยวผมช่วยตัดสินใจให้ นะครับโอเคนะครับก็ปิด job กันไปกับ iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับ iPad Air สี่ ทุกทีนะพูดผิดจะได้บอกว่า <coughs> Air สี่ สองตัวนะ <coughs> มีสี่วะพูดผิดหรือเปล่า Air สี่ Air สี่ นะครับ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับสวัสดีครับ